สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามาชมงัวนะครับฝูงพี่ศักดิ์นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่แถววัดใต้นะครับ เขตบ้านหมี่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ติดโคกสำโรงนะครับ ฝั่งนี้
ใช่
เส้นโคกสำโรงบ้านหมี่นะครับ เดี๋ยวพามาเปิดราคานะครับ พี่น้อง มีกี่กี่ตัวครับพี่
ก็
เยอะไหมครับ
ไล่ตัวอยู่นะ
<coughs> ไปนะครับ
ลองดู
เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับพี่น้อง สนใจเบอร์โทรเดี๋ยวยังเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ ตัวแดงแหละครับพี่โอ้ตัวแดงนะครับ
ข้าวพร้อมผสมหรือไม่แน่ก็ทองแล้ว
สาวพร้อมผสมหรืออาจจะท้องแล้วนะครับ แดงหัวโล้นนะครับ พี่น้อง อายุน่าจะสิบหกสิบเจ็ดเดือนได้ไหมครับ
ครับ
ประมาณนะครับ พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดนี่นะครับพี่น้อง ตามเรทราคานะครับ เห็นเขาตีเป็น เอฟ สอง
น่าจะ
มีใบมาไหมครับพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับอึบ
ไม่แน่อาจจะทองเลยด้วยตัว
ไม่แน่อาจจะท้องแล้วก็ได้นะครับสามหมื่นแปดนะครับ สูงก็น่าจะร้อยสี่สิบได้นะครับ พี่น้องร้อยสามสิบไปปลายร้อยสี่สิบนะครับอู้ถือว่าราคา ราคาดีเลยนะครับ พี่น้อง เอาราคาถืกก็ขายตามถืกนะครับ
ครับผม
<laughs> นี่นะครับ
นี่ตัวนี้
แดงเข้มเลยนะครับตัวนี้ โบทเข้มๆ
นี่สามหมื่น
ตัวแดงอีกตัวนะครับ พี่น้องสามหมื่นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นวัวรุ่นหย่านมนะครับ
ยานมครับ
กระดูกโครงสร้างดีนะครับนี่แดงโบดนะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะพี่น้อง ตัวนี้สามหมื่นนะครับอึบอึบนี่นะพี่น้องแดงโบดคือกันนะครับ สูงยาวดีนะพี่น้อง รุ่นยานมนะครับ
ตัวนี้โบ๊ทไม่ได้ทำเข้า
ไป ตัวนี้โบ๊ทไม่ได้ทำเขา
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับ หนาล่ำด้วยนะครับพี่น้อง น่าจะสูงร้อยสามสิบปลายๆนะครับ แต่ว่าเนื้อหนังดีนะพี่น้อง
ลำตัวดีจังเลย
หนานะครับพี่น้อง หนาย่นดีจังนะครับ นี่นะครับสามหมื่นห้านะครับ
ครับ
ไม่ได้ทำเขานะครับพี่น้อง โอ้สวย
นี่ก็เป็น แม่ลูกนี่ก็
เป็นสาวใกล้ผสมไหมครับพี่
มีอย่างครับวัวสิบห้าเดือนนะ
อ๋ออีกไม่นานก็น่าจะ พร้อมผสมนะครับ
ลำเนื้อลำตัวมันดี
ครับ หนาลึกดีนะครับ
แม่ลูกนี่แหละ
ไปมาดูแม่ลูกนะครับ
แม่ตัวนี้
ของแม่ตัวแดงนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องฝั่งนู้นนะครับ <coughs> แม่แดงมีเขานี่นะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบ นะครับ ได้นะครับเนี่ย นี่นะครับ
นี่ลูกครับ นี่ลูกวันเลย
อ๋อตัวนี้ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวผู้แดงเข้มๆเลยนะครับ แม่ ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ลูกตัวที่สามที่สี่เลยครับ
ประมาณตัวที่สามที่สี่นะครับพี่น้อง
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านะครับ
นี่ตัวนี้
แม่ลูกนะครับ
สามหมื่น
นี่แม่ลูกนะครับพี่น้องลูกตัวผู้ ลูกก็น่าจะประมาณ
ลูกยังรอเลยแหละ
สองเดือนได้ไหมพี่
ครับประมาณสองเดือน
สองเดือนนะครับแม่ก็ น่าจะยังไม่ท้อง
น่าจะยังครับ
นะครับ
แม่ก็เป็นวัวอายุกลางๆวัว
ก็ไม่แน่นะครับ แต่ก็น่าจะไม่ท้องนะครับพี่น้อง
ลูกมันยังเล็ก
โอ้ลูกรอนะครับพี่น้อง สีเข้มเลยนะครับ
อืม เจอมันเรา
เดี๋ยวดูตัวสาวนางอีกตัวตัวนี้ครับ
ข่าวมีบะมังอานี่เลย
สนใจก็เขามาเบิ้งนะพี่น้อง
จำมือเหมือนกัน
สามหมื่นนะครับนี่ น่าจะ
โหเข้มๆเลย
ยังไม่ถึงปีนะครับ ยานมนะพี่น้อง โบดเข้มๆนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วนะพี่น้อง เอ้าตัวนี้ไหม นี่นะครับพี่น้อง โบทนะครับ สามหมื่นนะครับพี่
ครับ
นี่นะครับ เง่าดีนะพี่น้องหลังตรงนะครับ กระดูกแข้งขาดีนะครับ สามหมื่นนะครับพี่น้อง สูงยาวแน่นอนนะพี่น้องตัวนี้ ไปนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวผู้ ตามดีจังเลย ย่างตามติดเลยนะพี่น้องเว้ย พาไปเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง เออ
เอ้ย
นะครับ
นี่แม่ท้อง
ตัวไหนครับ
แดงเข้ม
ตัวแดงเข้มนะครับ แม่ท้องนะครับ หัวโล้นนะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบ
ห้าหมื่น
กว่านะครับพี่น้อง ราคาห้าหมื่นนะครับสามสิบปลายๆนะครับ ความสูงนะครับ เอ้ยท้องที่เท่าไหร่ครับพี่
ท้องที่สามในท้อง
อืม ท้องที่สามนะครับ ห้าหมื่นนะครับพี่น้อง
เชือง
นี่นะครับ ท้องประมาณกี่เดือนครับพี่
ก็น่าจะให้ประมาณประมาณสี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนนะครับแต่ว่ารับประกันท้อง
รับประกันครับ
อายุครรภ์อาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่แต่ว่ารับประกันท้อง
อาจจะไม่นานว่าเป็น ใช่
นะครับ
แต่เรื่องซี่นี่รับประกันเลย
สี ตัวนี้ ไม่มีด่างเลยนะครับ สีดีนะครับพี่น้อง ห้าหมื่นนะครับ โอ้ถือว่า หัวโล้นนะพี่น้องสีดีเลยนะครับ นะครับมีอีกไหมครับพี่ ไปเบิ่งฟังนี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเลาะหา เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผม ขอให้นะครับพี่น้องถึง Facebook ช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็
หมดแล้วมั้ง
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
โอ้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมแปะใส่ในคลิปให้นะครับแล้วก็เฟซนะครับ อภิศักดิ์แก่นจันทร์นะพี่น้องภาษาไทยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อย เข้ามาเบิ้งนะครับติดต่อแล้วก็เข้ามาเบิ้งนะครับ
เปิดน้องเปิดเปิดทางนู้นมาเลย
กำลังจะปล่อยนะครับพี่น้อง
หัวรุ่นก็มีอีกมันมีบนโบสด้วยตัว
วัวรุ่นก็มีนะครับพี่น้อง มีให้เลือกหลายนะครับ ลอง
ร้อนเงิน
ร้อน ร้อนตัง ซื้อกับซื้อย่ำ
โบสด้วยเนี่ย
ว่าถือกนี่แหละ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โบ๊ทนะครับผมเห็นแล้ว
แม่มันตัว
นะครับ อ๋อ
แม่โบท
อ๋อโอ้
แม่มัน
ตัวนี้แม่นะครับนี่ไปแล้วเห็นแต่หลังเนี่ยนะครับพี่น้อง แม่เป็นเท้าโบทเข้มๆเลยนะครับ เหมือนแม่เลยนะครับ
เหมือนเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะพี่น้อง สามหมื่นห้า แม่กับมีปานมีสีบนปานนะพี่น้องเป็นสี แดงนะครับ ตามโตจักน้อยนะครับคือกัน แต่ว่าตัวนี้เลือดดี เลือดสูงแน่นอนนะครับพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหน่อยหลบหน่อยนี่นี่นี่นะครับพี่น้องหลบหน่อย เห็นแต่ข้างหลังนี่นะครับพี่น้องไปน้ำแม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเปิดเขาก่อน
ครับเดี๋ยวเปิดข้อก่อนก็ได้ครับเอ้ยเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งครับพี่น้อง ถือว่าเด็ดนะครับตัวนี้ เลือดสูง เห็นแม่กับลูกนี่ทรงเดียวกันเลยนะครับ สามหมื่นห้านะครับ <coughs> นี่นี่นะครับพี่น้องนี่เห็นแล้วนะครับ เด็ดเลยนะครับนี่โบทเข้มๆโบทดีๆเลยนะครับลำตัวดีนะครับพี่น้อง หนาลึกนะครับ นี่นะครับ คือแม่คักนะครับพี่น้อง นี่ย่นดีนะพี่น้องนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวติดต่อมานะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งการปล่อยงัวนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะครับขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณเจ็ดโตฮอดสิบโตนะครับอายุกะเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ห้ามื้อขึ้นไปนะครับบ่เกินสี่สิบห้ามื้อแล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาร์โบมอกขวดขนาดสามสิบมิลลิลิตรขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะครับงัวอายุตั้งแต่ยี่สิบมื้อขึ้นไปใส่ได้นะครับงัวท้องอ่อนท้องแก่บ่มีผลนะครับใส่ได้นะครับขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับเงินโอนค่าส่งห้าสิบบาทเก็บปลายทางค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็มียาไล่แมลงนะครับดอม่านะครับขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะครับขวดหนึ่งผสมน้ำได้ยี่สิบสามสิบลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้องเงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทางกับมีค่าส่งนะครับเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะครับสนใจติดต่อได้สวัสดีครับ